สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ นำทุกท่านเข้าสู่ช่องชูโชคทวีทรัพย์ครับ กับผมหลุนชูโชคครับผม วันนี้อยู่กับเจ้า Kobelco ครับ เอส เค สองร้อย รุ่น เอส เอ็ม ครับ เป็นรุ่นสิบครับผม ตัวใหม่ล่าสุดของหลุนชูโชคนะครับ ตัวนี้ มาดูการทำงานช้าๆเรื่อยๆของช่างโยครับ ค่อยๆเก็บรายละเอียดเนาะ แปลงนี้เป็นงานทำสระเก่าแก้สระเก่าครับ รายละเอียดงานค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับผม แล้วก็เป็นสระขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นสระขนาดใหญ่มาก เดี๋ยวหันไปดูสระกันครับ นู่นนะครับ ขอบสระมาไหลมาเรื่อยๆนะครับผมนี่ นี่คือขอบสระนะครับ นู่น ขอบสระใหญ่มากครับ แปลงนี้ น่าจะอยู่ราวๆสองไร่นะครับผม เก็บน้ำใช้กันได้ทั้งปีเลยแหละ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปไม่ยาวมากนะครับผม ประมาณสามนาที ถ่ายมุมเดียว มุมแมคโครทำงาน จะได้เห็นการทำงานของเครื่องจักรนะครับผม ในขณะการทำงาน ทำไมเครื่องจักรนะครับผม เขาขุดแบบนี้ ทำไมเขายืนรถแบบนี้นะครับผม ทำไมเขาอ่าต้องตักแบบนั้นแบบนี้นะครับผม คลิปนี้มีคำตอบนะครับผม แต่เป็นคำตอบที่ท่านผู้ชมต้องดูเอาเองนะครับผม อ่า โอ้ลมแรงครับวันนี้ เป็นคลิปสั้นๆ สามนาทีประมาณนี้นะครับ อ่า ดูการจ้วงการตักนะครับ วิธีการสวิง อ่า หมุนยังไงนะครับ อ่า ตักแบบไหนถึงจะได้ระดับนะครับผม ให้คลิปนี้เป็นคำตอบนะครับ ขับโดยช่างโยชูโชคครับผมกับเจ้าตั้งใจ เอส เค สองร้อย อ่ารุ่นสิบ ตัว เอส เอ็ม นะครับผม ขี่สีเขียวแล้วดูมีพลังนะครับ <laughs> ไปคลิปสั้นๆของวันนี้นะครับผม มาดูวิธีการขับแมคโครเขาทำกันยังไงนะครับผมการเก็บขอบสระการเก็บก้นสระให้เนียนให้งิบนะครับผมการทำตรงตะพักตรงเบิ่มให้มีความสวยงามทำยังไงนะครับผมคลิปนี้ก็ตอบคำถามได้หลายๆคำถามเลยแหละนะครับผมแต่เป็นการตอบคำถามแบบใช้ตานะครับผมในการรับคำตอบนะครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมผมกับเจ้าตั้งใจและช่างโยชูโชคก็ไม่มีอะไรแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ